สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะทำเป็นกล้วยบวชชีอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีนี้เราจะต้มกล้วยให้สุกก่อนแล้วก็เติมลงในน้ำกะทิทีหลังนะคะ ถ้าเกิดใครมีน้ำกะทิกล้วยบวชชีอยู่แล้ว แล้วก็จะเติมกล้วยเพิ่มก็ใช้วิธีนี้นะคะ เริ่มจากตัดกล้วยสุกออกเป็นลูกๆอย่างในภาพนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดทำกล้วยบวชชีนี่เราจะใช้กล้วยหามกว่านี้นะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใช้ตามนี้เลยค่ะ พอเติมน้ำให้พอกับกล้วยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปต้มค่ะ พอต้มกล้วยสุกแล้วเราก็จะช้อนออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ พอกล้วยของเราเย็นพอที่จะจับได้แล้วเราก็เอามาปอกเลยค่ะ เราก็จะปอกแล้วก็หั่นให้ได้สัก 2-4 ชิ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดลูกค่ะ อย่างอันนี้ลูกใหญ่เราก็จะผ่า4นะคะ ถ้าเกิดลูกเล็กหน่อยเราก็จะตัดเป็น2ท่อนพอละค่ะ พอหั่นกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราก็จะต้มหางกะทิให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็จะปรุงรสในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เริ่มจากเติมเกลือลงไปก่อนนะคะ เราใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ สำหรับกล้วยบวชชีเราจะเติมให้มีรสเค็มหน่อยนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้เกลือเม็ดเหมือนเราก็ต้องระวังเกลือไม่ละลายด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เกลือป่นก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลให้มีรสหวานค่ะ พอเติมน้ำตาลเรียบร้อยเราก็จะคนให้น้ำตาลกับเกลือละลายให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะชิมรสชาติดูค่ะว่าใช้ได้หรือยัง ถ้าเกิดใช้ได้แล้วเราก็จะเติมกล้วยลงไปเลยค่ะ เนื่องจากกล้วยของเราต้มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่ากล้วยของเราจะไม่สุกนะคะ เราจะคนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมดูอีกทีนะคะ เพราะเราเติมกล้วยลงไปเนี่ยรสชาติอาจจะอ่อนลงก็ได้ค่ะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้วเราก็จะรอให้เดือดอีกนิดนึงก็พอค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้หัวกะทิเดือดอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยบวชชีของเราเสียง่าย พอเดือดอีกรอบแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เท่านี้กล้วยบวชชีเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ